านกว่าวิวแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิงครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิงหำตรงแท็กเด่นพ้นต้นเยแสงทองฟินแลนด์สวัสดีครับ
ใช่แน่มือนี่ว่าได้ยืนอยู่
บริทางสะดวกว่าได้ยกขาไก่แน่จังมัน คือเธอไม่ตั้งแต่ยาเตะปากเขา ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยจากพี่แอลด้วยนะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่เด็กมีฮีเอาผู้ต่อไปผู้งามก็มู
แม่นเว้าถึงใจเนาะ
แต่ว่าหันขาสั่นก็มูเอา
โอ้ย สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาฟ้าสะอื้นแสงทองฟินแลนด์สวัสดีค่ะ
ซื้ออย่างเกาะ
วรัญญาฟ้าสะอื้น
วรยาฟ้าสะอื้น
แมน
โอ้
จักสิอยากฟ้าสะอื่นเฮ็ดหยัง
เป็นตาโศกเป็นตาเศร้าดีแท้
เอ๊ะ
มันมีแต่ไห้เด้มันอยากกินข้าวหลาย
เพิ่นเครียดให้เฮาอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นก็มีมาไล่ให้เฮาคือเก่าเนาะ แต่เพิ่นเครียดแนวใดบุ
เอาผมเนาะ สวัสดีครับน้องวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ
โอ้โห
วันนี้อยากเป็นน้อง
จะสิว่าน้องยังเท่ากะเท่า
เอา
ไม่
ย้อนมันด่ากันเถ่าๆเนี่ยแล้วจะมาได้เผาหมู่บ้านนี่
โขกเจียม
โย่
ขออนุญาตขอบคุณมาลัยนะครับ ขอบคุณช่อเงินจากแม่สาแม่น้อยมีนบุรี ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะครับ มาลัยจากแม่ฉัดด้วยนะคร
ครัับ
บ
เป่าเป่ากุมารทองทากินน้ำแดง
สวัสดีค่ะ พี่น้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
โอ้ย โอ้มันสลับกันเนาะ
อยากเป็นพี่น้ำเขาแน่เป็นตาน้องหลาย
โอ้พี่น้ำตาลกับน้องวินเนอร์
เป็นน้องวันหนึ่งก็ได้
เออเอาไปคนอุดรหน้าตาดีบ่อีหลับพี่เซ็นไปเลย
หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เออ ไปขายหน้าขายตาเด้อ
โอ้ยจะสิว่าที่สุดในประเทศไทยเถอะ
เขาเจ้าโหเลย
นี่ที่สุดในประเทศไทยนั่นล่อง
หมายถึงเตี้ยปะคะ
หมายถึงดำค่ะ
เออ
อันเวทีชกมวยบ่นี่หรือจังใดนี่
เออ อุบลกับอุดรย่องกันบาดนี้
เพิ่นยองกันดีไปมากมากเอาอีกกันลักมวน
เออ
ว้าย
เอา
ขอบคุณมาลัยจากบ้านคู่นะคะแล้วก็แม่น้อยแมนบุรีแล้วก็แม่สาด้วยค่
คร
ครั
ะ
บั
บ
เย
ครับผมโอ้ย
้
แม่นหยังล่ะ
ยังยัง
ยังมาได้
ให้ผมบอกก่อนอาจารย์
อย่าจากเลยทีล่ะ
โอ้ยอย่าเจอข่อยได้ข่อยให้ตื่นไม่แต่เด้
ยืนซื่อๆสักก่อนเนาะใจเย็น
ครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มโสดเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันต์แสงทองฟินแลนด์ครับ
จะแม่นโปรโมทจากของคักเนาะ
โอ้ก็ให้โปรโมทเนี้ยเห็นว่ากระได
โสดเนาะ
เห็นแต่มีหำเดียวอยู่ให้โปรโมทเนี้ยจะหน่อยกระได
เออแต่หำเดียวก็ยังบ่ทนลูกอยู่
เดี๋ยวชายโสดหรือชายโฉด
ชายโฉด
ชายโฉดครับ ขอบคุณมาลัยจากแม่หน่อยด้วยนะครับ แล้วก็แม่แม่บ้านฮักวินเนอร์น้ำตาลด้วย แล้วก็ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สาวน้อย